ผู้ก่อตั้ง Apple ที่ถูกลืม ทุกคนรู้จักแต่ Steve Jobs และ Steve Wozniak ใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมีอีกหนึ่งคนเป็นนักเอกสารที่ชื่อว่า Ronald Wayne และเมื่อ หนึ่ง เมษายน หนึ่งเก้าเจ็ดหก จ็อบกับ Wozniak ได้ไปหาเวนที่บ้าน เอ๊ะ แล้วเขาจะรู้จักกันได้ยังไง ย้อนกลับไปหลายปีก่อน เวนเป็นเพื่อนที่ทำงานกับจ็อบที่บริษัทอาทาริและแนะนำให้ Wozniak รู้จัก สุดท้ายทั้ง สาม คนได้ตกลงเปิดบริษัทร่วมกัน ก็คือ Apple Computer ซึ่งสตีฟทั้งสองคนถือหุ้นคนละ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่เวนได้รับกรรมสิทธิ์ สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อทำหน้าที่เป็น tiebreaker หรือคนตัดสินเป็นกลาง หากจ็อบและ Wozniak มีความเห็นไม่ตรงกัน การตัดสินใจจะตกอยู่ที่เวนทันที เพราะเขาอายุมากที่สุดและองค์กรก็เป็นไปได้ด้วยดี แต่หลังจากเปิดบริษัทได้ สิบสอง วัน เวนขอขายหุ้นบริษัทในราคา แปดร้อย เหรียญ ซึ่งปีต่อมาสตีฟทั้งสองตัดสินใจทำเอกสารซื้อขายในราคา หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญให้เวนเพื่อสมกับการเติบโตของบริษัทใน หนึ่ง ปี และทำไมเวนถึงอยากขาย ในเมื่อเขารู้ว่า Apple กำลังไปได้ดีๆและอาจจะประสบความสำเร็จ เพราะเวนเคยประสบปัญหาในการทำเครื่อง slot machine ติดหนี้มาเกือบ ห้า ปี ก่อนที่จะมาเจอสตีฟทั้งสอง ซึ่งตอนนั้นสองสตีฟยังอยู่ในช่วงวัย ยี่สิบ แต่เขาจะ สี่สิบ แล้วทำให้เขาไม่พร้อมรับความเสี่ยงที่จะเป็นหนี้อีกครั้ง และออเดอร์แรก ๆ ที่ได้ของ Apple คือร้าน The Byte Shop ที่อื้อฉาวในเรื่องการจ่ายเงินช้า สุดท้ายเขาก็ไม่ได้มีpassion อื่น นอกจากการผลิต slot machine เพราะเอาจริง ๆ เขาไม่ได้ชอบงานเอกสารเลยด้วยซ้ำคุณคิดว่าเวนเสียดายกับการตัดสินใจนี้ไหม หลังจากขายหุ้น Apple ไป เขาก็กลับไปทำงานที่อาตาริต่อถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด และได้ไปเปิดร้านขายสแตมป์แต่โชคไม่ค่อยดี เจอขโมยเข้าร้านบ่อย Steve Jobs พยายามชักชวนกลับมาทำงานร่วมกัน แต่เขาก็ยังปฏิเสธตลอด จนปี สองพันสิบสี่ เวนโดนยกเค้าครั้งใหญ่ โจรขโมยเอาทอง และเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตไปจนหมด แต่เขาก็ให้ได้สัมภาษณ์ว่าแค่ลุกขึ้นมา แล้วเดินหน้าต่อ ผมไม่ได้อยากทำลายวันพรุ่งนี้ กับการคร่ำครวญถึงเรื่องเมื่อวาน แต่รู้ไหมครับว่าอย่างน้อย เขาก็ได้สร้างผลงานหนึ่งสิ่งไว้กับ Apple คือโลโก้แรกของบริษัท Apple Computers และปัจจุบันเขาได้พูดเอาไว้ว่า ผมไม่เคยรู้สึกเสียใจเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะผมได้ตัดสินใจอย่างดีที่สุดสำหรับข้อมูลที่มีในเวลานั้นแล้ว และการสร้างผลงานของผมไม่ได้ดีหรือยิ่งใหญ่ขนาดนั้นทำให้ผมรู้สึกเหมือนเอาเปรียบอยู่ดี ถ้าอยู่ต่อสรุปเขารู้สึกตัดสินใจถูกแล้ว ถ้าคุณเป็นเวนคุณจะรู้สึกยังไงครับ